ครับวันนี้ก็วันที่ 16 มิถุนายน 2566 ครับ มาอัปเดตราคาบิตคอยน์ในกระดานเทรด Bitkub กันนะครับผม BTC อยู่ที่ 882,332.22 Ethereum 57,538 Bitkub 46.8 XRP 16.64 BCH 3,626.18 USDT 34.55 BNB 8,204.11 XLM 2.65 ADA 9.09 WAN 5.9 OMG 18.51 SIL 0.5 SNT 0.7 CVC 2.42 LINK 182.7 IOST 0.25 ZRX 6.08 KNC 16.64 ABT 2.75 MANA 11.51 CTXC 4.97 SIG 0.8 JFIN 6.31 POW 4.24 Dogecoin 2.1 TRX 2.42 DAI 34.65 USDC 34.59 BUSD 34.54 BAT 5.85 MKR 22,499.13 ENJ 8.72 BAND 37.18 COMP 955.36 KSM 722.64 DOT 151.37 NEAR 41.35 SCRT 10.36 GLM 5.6 YFI 191,939 UNI 153 AAVE 1740.47 ALPHA 3.87 OCEAN 11.51 SNX 60.8 SAND 13.02 BAL 148.49 CRV 20.78 GRT 3.39 Matic 20.3 AXS 164.5 Sushi 20.4 ILV 1532.73 IMX 21.1 DYDX 56.43 ENS 253.51 Gala 0.76 GT 134.37 LYXE 250.16 CHZ 2.31 GF 1.94 SO 510.59 AVAX 393.9 FTM 8.93 Luna 0.0031 APE 72.19 HBAR 1.46 LRC 7.36 ALGO 3.87 CELO 13.75 XTZ 24.63 GAL 38.45 OP 38.76 Atom 298.74 LDO 59 STG 19 AXL 13.47 FLOW 15.97 FXS 164.71 HFT 12.05 ARB 32.79 LQTY 29.63 PERP 14.07 ID 10.14 ครับ ราคาบิตคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub ราคาเหรียญคริปโตก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ตลาดก็ยัง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็ สายซิ่งก็ซื้อขายด้วยความระมัดระวังนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ เงินของท่านอาจจะสูญ ไปทั้งจำนวนได้นะครับ ใช้เงินเย็น เงินที่ไม่เดือดร้อน นะครับ ในการลงทุนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตาม บันทึกการเดินทางของ Bitcoin ในช่อง YouTube ทุ่งกุลาบ้านผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวท่านจะหาไม่เจอ ได้นะครับ ขอบคุณครับผม